รู้เหรอ
เอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ พี่ฟิวครับ
ครับผม
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับ
เราจะมาหา LS ครับ LS 90 ธรรมดาครับ
เราจะมาเล่นในเซิร์ฟอะไรกันครับ
Hero S ครับ
อะไรนะให้พูดอีกที
Hero S
ฮีโร่นะครับ WarZ Heros
WarZ Hero S ครับ
ใครอยากเล่นก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง ยิงเลยป่ะครับ
ไม่อยากได้ LS แล้วเอาเลยเอาเลยปะเริ่มครับ
ตามหา LS เลยใช่ไหมครับ
เริ่มนะครับ
โทษทีครับ แม็กหมดลืมใส่
ทู
<laughs> ผมได้ว่ะ อะไรเนี่ย
โอ้ โห
โอ้ drop แต่ละอย่าง
ของ
อ่ะ ย้ายเมืองมาเมืองอะไรเนี่ย
นอลาดครับ
นอราดเอาเลยป่ะ
อะไรครับอะไรครับรีบต้องได้
ยิงเลยค้นหา LS เข้าขวามนี่ก็เข้าทาง
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊
ปอนได้
ด
SVD
อีกแล้วครับโอ้ยโอ้ยตายโอ้ยโอ้ย
โอ้ตาย โอ้ยซอมบี้แม่งก็เยอะเหลือเกิน เอ้ยใจแห้ง ใจแห้ง โอ้ เดี๋ยวเราจะวาร์ปไปนะครับทำไม เฮ้ย ไม่ยิงบอสแห้งเลย ยังไม่ทันได้ถ่ายคลิปเลย อันนี้มาอ่ะไม่เป็นไร
ให้พี่แทงขนาดให้พี่แทงขนาดนี้ไม่โดน
มา ฟอร์ตี้แล้ว อ่ะ ไปเมืองต่อไปเลยครับ
เฮ้ยถ่ายคลิปก่อนไหม
ถ่ายแล้วนี่ไง มาแล้ว วิ่งวิ่ง
แทง
แทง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 โอ้โห แห้ง พี่ฟิวได้ อู้ drop อะไรวะเนี่ย ตาย นี่เมืองน้ำบอส โอ้
ต้องยากลองนะ
ตอนนี้เราอยู่เมืองนี้
มันจะขึ้นทำไมล่ะบวกเลยเด้ลงบวกไปเลย
มานี่ดิ บวกเลยครับ รออะไรล่ะ
ให้บอสยืนนิ่งว่ะ
แห้งรีบปอนได้ VS VS ไม่ให้เว้ย
เฮ้ย VS เฮ้ยพี่ขอ VS พี่ขอ VS
AW
บวกก็ได้
ไปย้ายเมือง ตอนนี้เราก็มาอยู่เกียววิว ยิงต่อสิครับ พี่ฟิวแม่งไม่ช่วยยิงเลยว่ะ เอาแม็กหมด
อ้าวได้เสร็จโก
อุ้ยโห ได้แหละ โอ้ เอ็มเขียว
ได้ M1 เขียวอีกแล้ว
ไป แยกย้าย แยกย้าย ย้ายเมือง อ้าวครับ ผมก็มาอยู่กันอีกเมืองหนึ่ง ไม่รู้เมืองอะไร
ได้อะไรไม่รู้
อ่ะ ไม่รู้ ต่อยอะไรกัน โอ้ย มากันเลย ต่อครับ อะไรอย่างนี้ปอนได้ มีเอสหรือเปล่า SVD จ้าจ้าจ้ารู้แล้วบอสออกมาแล้วว่ะ
เร็วจังวะ เอามานะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะบูเลยว่ะ
อัดคลิปดิอัดคลิปเลยอัดคลิปเลย
นี่อัดไปแล้วบูเลย
เอาดิ
วิ่ง
โอ้ย
แห้งนี่ปอนได้ SVD อีกแล้วเหรอ
โอ้ตายโอ้โห สองเนี่ยบอสก็ขึ้นมาไม่ได้
ของแต่ละอย่าง
อ่ะ
Mix by DJ B.
ก็ ผมมีความรู้อีกอย่างครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้ นี่ครับเมืองตรงนี้ครับ ที่ไม่มีชื่ออะไรนะตรงนี้ก็มีบอสอีกตัวหนึ่ง
ถอยมาบอสมาตบถิง
เฮ้ยโห บอส
เฮ้ยพอ
ยิงดิครับรออะไร ใครจะได้ อุ้ยพี่ได้เหรอ
พี่ได้ปะ อย่าโม M1 อ่ะไม่รอ M1
M107 อีกแล้ว อ่ะพี่ฟิวตอนนี้เรามาถึงเมืองอะไรแล้ว
แคมป์สปินครับผม
จัดเลยไหมครับ
จัดเลยครับ
1 2โอ้โหยังไม่ทันจะนับเลยแม่งยิงก่อน โอ้ตัวนี้ปอนได้แน่นอน
ว่าพี่ได้ว่ะ
แห้ง เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ย DTA
ไหนจริงดิ
เฮ้ยโจ DTA DTA ดู
ดรอปดิดรอปดิ
งอ
DTA โอ้โหแม่งปอนไม่ได้ไม่
อดแดก
นี่เมืองอะไรเนี่ย
กลัวอะไรวิ่งมายิง
เฮ้ยรถระเบิดไป
แคมโพสอีกฝั่งหนึ่งครับยิงเลยยิงเลยนะ
ถ้าแคมโพสมีบอส2ตัวเหรอใช่เหรอ
มีฝั่งตัว เฮ้ยบาวเดอร์พูดผิดบาวเดอร์
อะไร บาวเดอร์เอ้ยปอนได้ ไอ้สกายมีเดีย
อุ้ยไฟขึ้น
โอ้ละรถอ่ะ ไป
ก็อดไงคะ
อ่ะมาล็อกกี้จนได้
เรามาได้ไงวะ
บอสอยู่ไหน ไงบอส
เปิดโปรวาร์ปอ่ะยิงมันเนี่ย
มาดิเออ
เราปอนเปิดโปรวาร์ปไปไหมปอน
โอ้ครับ
บอกแอดแบนแน่
มา
วิ่งมานี่ดิ
ก็นี่ไงเอ้ย
โอ้ยโอ้ย
อะไรวะอ่ะ
อ๋อสุดแล้วยิง
อ่ะยิงเลยครับ อุ้ยปอนต้องได้เอาแม็กหมด อุ้ย
เอ้ยได้เว้ย
AW 2 อัน
โง่
โอ้ยเสียดายเปลี่ยนปืนไม่ทัน
โจแรปเอ
ไม่ได้สไน
โจ โจ เอายัง
อ่ะ
ยิง
1 2 3
เปลี่ยนแม็กก่อนได้เปรียบ
อ่ะยิงก่อนเลย ปอนได้
โอ้ยปอนได้อะ
RPG ว่ะ
เฮ้ย
วิดเอสเอ้ยขี้ขโมยเอามา เอามานี่เลย
ไม่ VS ของข้า
เอามา เอามา
พี่ขอ VS พี่ขอ VS ขอ
เอามา ขออะไรเอามา
ให้ M1 เขียวเลยอะให้ M1 เขียวเลย
โอ้เออก็ได้อะช่างงีแมว มาบอสสองตัวคนละตัวเลยของพี่ตัวนู้นของปอน
สองตัวสุดท้ายพร้อมนะหนึ่ง
เอาละ หนึ่งสองสาม
มึงช่วยกันยิงเถอะไอ้เหี้ยแม่งยืนอย่างเงี้ย
มันอยู่ใกล้กันว่ะเฮ้ยอย่าเพิ่งแยกก่อนแยกก่อนแยกก่อน
เออยิงเลย
แยกก่อน
โอเคแยกละ
อ่ะ
เอาเลยเอาไอ้สัตว์เลย
เอ้ยมันไปหาพี่ว่ะ
เออเอา
ได้อะไรอ่ะ
ของพี่แตกแล้ว SP6
SP66 เอ้ยอย่ายุ่งดิ
อ๋อช่วยยิงเนาะ
ได้ RPG อีกแล้วเหรอ
ดีแท้ได้ SP6
ขโมยสไนแม่ง
เอาปอนตลกตลกเอามา
เอาวีเอสบอลไปก่อนนะ
เอา
เป็นไงครับกับการฟาร์มเมื่อกี้แม่ง
มือมองฟ้า สุดๆครับ
LS ไม่ตกถึงท้องเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยบอสกี่ตัววะ
โอ้
บอสหลายตัวมาก
อ่ะ
บองตรง
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับไปแล้ว จบคลิปแล้วโว้ย
ครับ บ๊ายบายครับถ้าชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์นะครับอย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
สวัสดีครับจุ๊บ
บ๊ายบาย